จำนองกับขายฝากต่างกันยังไงคะ หนูควรเลือกทำอันไหนดี กลัวโดนยึดบ้านค่ะ โอ้เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับ หลายต่อหลายคนที่เข้ามาทำ จำนองขายฝากโดยที่ไม่มีความรู้เลยว่าคืออะไร แล้วก็เหมาะกับใครและอันไหนเป็นข้อควรระวังสุดท้ายโดนยึดบ้านค่อนข้างเยอะเลย ฉะนั้นถ้าใครที่กำลังจะทำจำนองหรือขายฝาก เรามาทำความเข้าใจ กันก่อนว่ามันเป็นยังไงและอะไรคือข้อดีข้อเสียของมัน สวัสดีครับ ผมก๊อฟคนขายบ้าน และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่องโฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน ช่องที่จะนำข้อมูลข่าวสารต่างๆของการจำนองขายฝาก มาแชร์มาเล่ามาบอกต่อให้กับคุณแบบ ไม่มีกักแต่ถ้าหากใครที่กำลังสนใจข้อมูลข่าวสารของการจำนองขายฝาก ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับ จากคำถามเมื่อกี้เลยนะครับ ที่ถามเกี่ยวกับการจำนองและขายฝากว่ามันต่างกันยังไง ก่อนอื่นผมต้องบอกว่า มันต่างกันค่อนข้างมากตามกฎหมายเนาะ ฉะนั้นผมขออนุญาตแยกการจำนองและขายฝากออกจากกันนะครับ เราเริ่มจากการจำนองก่อน การจำนองบ้านก็คือการที่เราไปกู้ยืมเงินกับบุคคลบริษัทหรือสถาบันการเงินใดการเงินหนึ่ง แล้วใช้บ้านเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน ในที่นี้นะครับ การที่เราใช้บ้านเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน ในเวลาที่เราผิดนัดชำระเนี่ยครับ ทางบุคคลบริษัทหรือ สถาบันการเงินนะครับ จะต้องไป ร้องต่อศาล แล้วก็ศาลก็จะพิพากษา ถ้าเกิดพิพากษาว่าเราผิดจริงนะครับ ก็จะต้องเรื่องก็จะเข้าสู่กระบวนการของกรมบังคับคดี แล้วก็ขายทอดตลาด ทุกคนเข้าใจกันแล้วครับว่าเป็นการยึดทรัพย์ แต่บางทีตรงนี้ถ้าขายทอดตลาดมาแล้วเงินมันเหลือเนี่ย เขาคืนให้กับเรานะ เขาไม่ได้แบบยึดบ้านแล้วก็เอาไปหมดเลย แต่ในทางกลับกัน ถ้าขายทอดตลาดแล้วเงินยังไม่พอใช้หนี้ เราก็ยังเป็นหนี้ต่อนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะผมเข้าอธิบายเรื่องการจำนองเพิ่มเติมเข้าไป ฉะนั้นการจำนองเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ต้องการ ใช้เงินและผ่อนในระยะยาว หรือรวมหนี้จากหนี้ก้อนอื่นๆที่มีภาระดอกเบี้ยสูงๆมาจ่ายเป็นหนี้ก้อนเดียวในระยะยาว แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำนะครับ เพราะว่าตัวอสังหาเนี่ยในประเทศเนี่ยการจำนองอสังหาเนี่ยดอกเบี้ยต่ำที่สุดละ แต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเท่าไหร่มันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลบริษัทหรือสถาบันการเงินนั้นๆนะครับ แล้วก็การที่เราจะเลือกว่าเราจะทำกับบุคคลบริษัทหรือสถาบันการเงินก็ต้องดูให้ดีนะครับ การทำกับสถาบันการเงินเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะว่าหนึ่งมีความน่าเชื่อถือบริษัทยิ่งใหญ่เราสามารถเรารู้จักกันมาตั้งแต่เกิดเลยบางบางบางบริษัทนะตั้งแต่เด็กๆหลายสิบปีละเรารู้จักกัน แต่ว่าข้อจำกัดของตัวสถาบันการเงินก็เป็นเรื่องของการเช็คเครดิตบูโร เพราะว่าการที่เราจะทำจำนองกับสถาบันการเงินได้เราต้องยื่นเอกสารอาชีพรายได้ต่างๆ เพื่อที่จะชี้แจงว่าเราสามารถผ่อนชำระเขาได้ เขาถึงจะอนุมัติวงเงินให้กับเราได้เนาะ แต่ก็มีข้อดีนะครับ ตัวตัวธนาคารเนี่ย จะปล่อยวงเงินค่อนข้างสูง อย่างเช่นบ้านหนึ่งล้านบาทเนี่ย ตัวธนาคารปล่อยถึงระดับแบบ แปดถึงเก้าแสนบาทได้เลย ครับ แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำกว่าบุคคลต่ำกว่าบริษัทเลสซิ่งต่างๆที่รับจำนองแน่นอนครับผม มาถึงการจำนองกับของบุคคลและหรือบริษัทหรือเลสซิ่งต่างๆนะครับ จะ รับวงเงินต่ำกว่า ธนาคารค่อนข้างเยอะ จะรับอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ไม่เกินนี้ แล้วแต่แต่ละที่เนาะ แต่ข้อดีของบุคคลหรือหรือบริษัทข้างนอกก็คือเขาไม่เช็คเครดิตบูโรครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วทันใจ แต่รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับดอกเบี้ย เกี่ยวกับ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็ แล้วแต่แต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ก่อนที่จะทำก็ต้องศึกษาให้ดีครับ ข้อควรระวังของการจำนองนะครับ ด้วยตัวกฎหมายของมันนะครับ กฎหมายการจำนองคือหากเราผิดชำระจริงๆแม้แต่วันเดียวเลยนะ เขาสามารถยื่นโนติสแล้วก็เริ่มบังคับให้เราไถ่ถอนได้เลย เขาเรียกการบังคับจำนองเนาะ ก็คือ กระบวนการเข้าไปสู่ศาลได้เลย แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือตามกฎหมายอะ ต่อให้เราไม่ผิดค้างชำระ ผู้รับจำนองก็มีสิทธิ์ที่จะบังคับให้เราไถ่ถอนได้ อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้รับจำนองนะ ตามกฎหมายทำได้ แล้วถึงเวลาบางทีแบบ เฮ้ยเงินกูยังไม่พร้อม แล้วกูจะไปปิดมึงยังไงวะ อะไรเงี้ย ก็กลายเป็นเรื่องวุ่นวายกัน ก็มี ฉะนั้น เราจะเลือกบุคคลบริษัท หรือสถาบันการเงินใดก็ พิจารณาดูให้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของการจำนองเนาะ โอเค ส่วนการขายฝากนะครับ การขายฝาก ตามกฎหมายนะมันคือการที่คุณขายบ้าน ไปให้กับ บุคคลหรือบริษัท ใดบริษัทหนึ่ง และสัญญาว่าจะซื้อกลับ โดยมีอายุสัญญาไม่เกินสิบปีครับ แต่โดยส่วนมากเขาก็จะเขียนกันที่ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งปี ขั้นต้นอยู่ที่หนึ่งปี นั่นแปลว่าสมมติเราขายบ้านไปให้เราเขาแล้ว เลขหนึ่งปีเราจะซื้อกลับ ถ้าเราไม่ซื้อกลับ เราไม่มีเงินมาซื้อกลับทำไง ก็ทำได้สองแบบหนึ่งคือขยายสัญญาต่อไป อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางนายทุนหรือว่าทางบริษัทเนอะเขารับเขาขยายสัญญาให้เราหรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ <laughs> มันก็เลยค่อนข้างที่จะ อันตรายนิดนึง และที่สำคัญคือการขายฝากเนี่ยไม่เหมือนการจำนอง อ่า การขายฝากข้อเสียของมันคือ ค่าธุรกรรมแพง ค่าธุรกรรมขายฝากเนี่ย ประหนึ่งการขายปกติเลย ซึ่งเมื่อเทียบกับการจำนองเนี่ย ตัวจำนองอยู่ค่าทำธุรกรรมที่กรมที่ดินจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวขายฝากเนี่ย ก็อยู่ประมาณ ห้าจุดห้า ขึ้นอยู่กับว่า ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ตัวเลขนี้ไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าการที่เรารับมอบให้มา รับมรดกมา หรือถือไม่เกินหนึ่ง ไม่เกินห้าปีเนี่ย ค่าธุรกรรมก็แพงขึ้นนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ขออนุญาตยังไม่แตะถึงตัวเลขตัวนั้นเนาะ อันนี้มาทำความเข้าใจก่อนเกี่ยวกับความเสี่ยง ความเสี่ยงของการทำขายฝากก่อน อย่างที่เห็น อย่างที่แจ้งครับ ว่า เราขายไปกับเขาแล้ว แล้วสัญญาว่าจะซื้อกลับ แน่นอนขายไปแล้วก็เสี่ยงแล้วเนาะ ธุรกรรมให้เขาไปเรียบร้อยแล้ว พลาดขึ้นมาก็เป็นของเขา นายทุนจะชอบธุรกรรมประเภทนี้ค่อนข้างมากครับ เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลาไปฟ้องศาล ไม่ต้องเสียเวลาไป ไปขายทอดตลาด คือได้ทรัพย์เลย บางทีได้ทรัพย์ในราคาถูกเลย ก็จะการ การขายฝากเนี่ยก็จะมีทั้งนายทุนที่รับอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์เลยนะครับ ฟังแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วขายฝากเหมาะกับใครล่ะ ขายฝากเหมาะใครล่ะ ใครอย่างนี้ใครจะไปอยากไปทำ จริงๆขายฝากมีข้อดีหลักๆอยู่ข้อดีหนึ่งครับ กับกลุ่มคนที่กำลัง โดนฟ้อง อายัดทรัพย์ อย่างเช่นสมมุติว่าเรากำลังเราเป็นหนี้บัตร หรือเราเป็นหนี้ เป็นหนี้รถยนต์ เป็นหนี้ อย่างอื่นที่เขากำลังจะไปฟ้องอายัดทรัพย์ตัวนี้ของเราแล้วอะ การที่เราขายฝากออกไปก่อนนะครับ กรรมสิทธิ์อะยังเป็นของเราอยู่นะ เพราะเราฝากไว้กับบริษัทหรือนายทุนใช่ไหมครับ แต่ ทางกฎหมายกรรมสิทธิ์อะถูกโอนไปเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเขาจะคนอื่นจะไม่สามารถมาอายัดทรัพย์เราได้ เขาเรียกว่าเอาบ้านไปพัก เอาบ้านไปหลบ นะครับ แต่ ธุรกรรมขายฝากนี่ผมต้องบอกตรงเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะกังวลใจมากๆเลย เพราะว่ามีกลุ่มนายทุนจำนวนมากที่ หวังได้ทรัพย์ลูกค้า แล้วมันสามารถทำได้จริง เพราะว่าบางทีหนึ่งปีเรายังไม่มีเงินไปจ่ายเขาเลย บางคนย้ายไปอยู่ที่อื่น บางคนขายทรัพย์ นึกภาพออกใช่ไหมครับ บางคนย้ายไปอยู่ที่อื่น บางคนขายทรัพย์ออก หรือบางคนต่อสัญญา ถ้าเจอในทุนไม่ดีเขาไม่ทำให้ แล้วค่อนข้างที่จะ อันตรายเลย คลิปนี้ผมขออนุญาตสรุปสั้นๆเกี่ยวกับการจำนองกับขายฝาก ว่าจำนองคืออะไร แล้วก็ขายฝากคืออะไรตามที่แจ้งเข้าไปในคลิปนะครับ ส่วนทำยังไงไม่ให้โดนยึดบ้าน หรือถ้ากลัวเยอะโดนยึดบ้านให้ทำยังไง แนะนำนะครับ ศึกษาให้ดี แล้วก็ดูประวัติของผู้รับจำนอง หรือรับขายฝากให้ดีครับ นายทุนที่ดีถามได้ตอบได้ เขาตอบคุณทุกคำถาม เพราะว่าเขาไม่มีอะไรที่จะปิดบังคุณ แต่ถ้าคุณอยากได้ ข้อมูลข่าวสารที่มันเป็นกลางที่สุดผมแนะนำให้ไปที่กรมที่ดินแล้วก็ สอบถามกับทางพนักงานนะครับ เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารและข้อควรระวังของการจำนองและขายฝาก ตัวนี้จะได้ข้อมูลเป็นกลางที่สุด เพราะว่า กรมที่ดินไม่ได้มีผลได้ผลเสียอะไรกับเรานะครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แนะนำนะครับสำหรับคนที่ติดตามผมนะครับ ก็สามารถติดตามได้ในช่องทาง ช่อง YouTube โฉนดแลกเงินกับคนขายบ้าน เพจโฉนดแลกเงินกับไทยอีซี่โลนบายคนขายบ้าน และ ช่อง TikTok โฉนดแลกเงินนะครับสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาเกี่ยวกับงานจำนองขายฝากนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ ใครที่มีคำถามนะครับ ก็คำถามเพิ่มเติมนะครับ หรือข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่เพจหรือที่ YouTube ได้เลยนะครับคำถามไหนผมตอบได้ผมตอบให้ทันทีคำถามไหนผมตอบไม่ได้ผมจะไปตามหาคำตอบมาให้คุณเอง และสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ